สวัสดีครับลุงแล้วก็ไปกันเลยไปแบบว่าแบบรวดเร็วแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ใช้จักระยังไงเล่าก็ไม่เหมือนวาร์ปนะแต่เร็ว
ไอ้เอาปลาแซลมอนมากินหน่อย
ไป
คำ
ได้เลยครับ
อร่อยไหม
ทุกคนพร้อมไหมฮะ
พร้อม
กินหอยนางรมป่ะไอ้กินหอยแครงป่ะ
ก็ไปกันเลยครับ
อะไรเนี่ยเอามากินชิ้นดิ มาอันนี้อะไรสาหร่ายเนี่ย
ไม่ใช่
อันนั้นอะไร
มันฝรั่ง
มันฝนั่นน่ะมันฝรั่ง
อืม จะกินไง
ไม่กินอ่ะนึกว่าสาหร่าย
เอาล่ะทุกคนรออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปกับคุณแชมป์เองครับ
ไป ก่อนนะซากุระ
วันนี้ว่างแล้วเบาพอยังชัวร์แล้ว
คุณพร้อมแล้วใช่ไหมฮะคุณแชมป์
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
คุณจำคาถาทั้งหมดที่ผมให้ท่องตอนระหว่างเดินทางได้ไหมฮะ
ปลาแซลมอน
ฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้าถ้าผมพูดจะให้อ่านที่ผมแบกมาหนักมากเลยนะเนี่ย
มันกินหอยแครงกัน
งั้นเอามาอ่าน
แนวน้ำในตู้มากินเลยอ่ะ
มาแล้วหันหลังมา ขออ่านอีกนะ
อ่านเร็วเร็วเร็ว
กินกับผัก เดี๋ยวเย็นนี้จะเหล่ากุ้งสดกิน
จำได้หมดแล้วละลุง ขอเวลานอกแป๊บเดียวนะแต่ว่านายจะต้องกางม่านพลังก่อน ฉันไม่อยากให้ดวงชนิดมาเกี่ยวพันเรื่องนี้ด้วยอ่ะ
ไอ้เอามาอีก ชิ้นหนึ่ง
ได้งั้นถอยไปครับ
กินใส่อันนี้ดีกว่า
โอเค
เฮ้ย
ไว้ไลฟ์คืนนี้ดีกว่า
เออ
เฮ้ยนี่มันม่านพลังอย่าบอกนะว่าไอ้สองคนนั้น
นี่ แซลมอน
หมอกสีขาวนี่มันอะไรกันน่ะ
ดวงชนิดทำอะไรไปดีนะครับ
นี่ แซลมอน
สองคนนั้นเขากำลังจะพลีชีพเพื่อพวกเรา
ใส่หอยแครงตั้งหน่อยไม่มีช้อนอ่ะ เดี๋ยวตักน้ำจิ้ม
เขาทำแบบนั้น
เฮ้ย แชมป์ทำไมทำกับลุงแบบนี้แกจะทิ้งลุงเหรอ
ให้ไปเอาน้ำเอาช้อนมาหน่อยดิ
เจ้าบ้ากาบุโตะทำอะไรของนายเนี่ย
กินแซลมอนกับ หอยแครง
อย่างนี้จะต้องใช้กำลังแล้วใช่ไหม
สวัสดีจ้า
ยะ
โอ้ยมันไม่แตกเลย
นี่ กินแซลมอนกับหอยแครง
บริการละ
ยามเย็น
ผมจะใช้จักระของผมลากมันไว้
วันนี้ว่างนะว่างแล้ว
คุณต้องท่องคาถาปิดผนึกซากอสูร
ผมมาละเอาเลยนะ
เดี๋ยวนี้เลย
งั้นคุณลากมันก่อนเลยเฮ้ย
เร็วครับคุณแชมป์ผมจะลากมันแล้วนะ
เนี่ย
ไม่ออกแป๊บนึงนะ
นี่แกทำอะไรกันแน่ สองคนนั้นเอาจริงสินะ ที่ใช้ปิดผนึกซ่าศูนย์
อ๋อไม่จริงนะ
อืม
แชมป์
กินหอยแครงผสมแซลมอนก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ สงสัยต้องเลิกเพิ่งเลิกงานกันแน่ๆเลยใช่ไหม เพิ่งเลิกงานกันใช่ไหม กินแซลมอนผสมหอยแครงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หวานฉ่ำเลย เนี่ย ยามเย็นยามเย็น อร่อยมาก เนี่ย เลือกเอาแบบอันนี้ร้านเนี้ยสดมากเลยไผ่ทะโพเนี่ย นี่ เอาแบบมีเลือดเยิ้มๆหน่อยนึงโอ้โหสุดยอดเลย ใครเปิดกล้องเป็นเปิดกล้องมาคุยกับหนูได้นะ หนูเพิ่งจะมาไลฟ์อีกแค่ได้ไม่กี่วันเอง เนี่ยดู ดู <laughs> เป็นแบบลูกทุ่งเลยบ้านๆเนี่ยหอยแครง อร่อยมากสดดีจังเลย สดๆเลยค่ะ นั่งกินอยู่คู่กับลูกชายนี่ กินหอยแครงยามเย็น ค่ำๆหน่อยอะละกิน เหล่ากุ้งสด ใส่ขาไก่อร่อย เยี่ยมมาก
ปะคู
กินหอยแครงนี่ก็มีทั้งโทษทั้งประโยชน์นะ
แกไม่น่าตายเร็วเลย
ประโยชน์คืออร่อย
ปะคุม ทำไมนายต้องสละชีวิตเพื่อฉันด้วยเนี่ย
เรื่องพ่อก็ไม่ดีแล้วอ่ะ ฉันขอรักษาท่านคิดสักนิดก่อนนะคะ
อร่อยอร่อย
ฝากด้วยนะซากุระ
ต้องกินแบบสดๆอย่างเงี้ยน่ะอร่อยมาก
อืมได้ค่ะ
จริงด้วยซากุระเธอมีวิชาแพทย์นี่
ดูดิ
ใช่ค่ะอาจารย์
นี่
เดี๋ยวนะ
ดูนี่
ฉันเพิ่งสังเกตอะ ทำไมบะคุง
สดไม่สดอะดูสิ
มีฟันด้วยอะ
ชอบกินแบบนี้แหละที่มีแบบ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะมันมีฟันออกมาได้ไงอะ
ไม่ต้องลวกสุกมากถ้าลวกสุกมากไม่ค่อยชอบกิน
แปลกๆเอาเป็นว่าเธอรีบๆเยียวยาเขาเถอะ
บางคนเขาชอบเนาะ
ใช่บะคุงตายนะ
อร่อยอร่อย
คุงกบเขียว อะไรวะเนี่ยสารสกัดจากกัญชา
กินได้ไม่มากหรอกเดี๋ยวก็อิ่มแล้ว
นี่แหละวิชาแพทย์
ได้ไหมได้ผลไหมซากุระไม่ได้ผลนะ
แผลมันไม่ติดกันเลยอ่ะ
แผลไม่ติดกันเลยเหรอ หยิบละ มาคุม อะไรของนายวะเนี่ย มันต้องรักษาได้สิ
อร่อยอร่อย
ยังใจดีๆไว้ ใช่เรียกซากุระซากุระทำ
เดี๋ยววันนี้สักประมาณ6 โมง 1 ทุ่มเนาะ
ซากุระยังไงเนี่ย
เจอกัน
ฉันลองแล้วอ่ะ
นี่
มันไม่สว่างแก่เลยอ่ะ
นี่ อร่อยมาก
ซากุระ ลุกขึ้นหน่อย แป๊บนึงเมื่อกี้เหมือน
อร่อยมากเลย สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะ
โอ้ย
อร่อยอร่อย โอ้ผู้ชมมาเยอะเลยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีนะพี่นะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ กินแบบลูกทุ่งเลย
เดี๋ยว
ตัวนี้หอมมากเลย
หาอะไรนะสีชมพูอะไรนะ
<laughs> ด้วยหอยแครงตัวนี้หอมมากเลยอร่อยมากเลย
เหมือนลุงเคยได้ยินนะเราไปหาที่ตำหนักของบะคุมไหมล่ะ
เนี่ย
ไปเจออะไร โอเคครับ อะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำว่าจะทำเหลาตีนไก่ใส่เหลาขาไก่ใส่กุ้งสด
อะไรคือบูเอนจินแล้วทำไมบะคุม
ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้แกะกุ้งเลย
ขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ตาย บูเอนจินเหรอ มันต้องอยู่ตำหนักของบะคุมเนี่ยแหละแชมป์นะ
อร่อยมาก ห่อไผ่ผักสักหน่อยนะ
ได้
แรม
หายเลย
แรมเลยแรมเลย
มันต้องเป็นอะไรสีน้ำเงินน้ำเงินแน่ๆแชมป์
สองตัวอิ่มแล้ว
คำบอกไปอะไรสักหน่อยสิจริงครับลุง
นี่
เดี๋ยวลุงขึ้นไปหาชั้นสอง
ห่อใส่ผักเนาะ
ครับ บูเอนจินเหรอ
นี่
อะไรอ่ะ
อร่อยอร่อย
ฉันจะรู้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ไปหน่อยสิ
แรมแรมแรม นี่สองตัวก็พอแล้ว นี่สองตัวก็พอแล้ว
โยโกะ
ราดน้ำจิ้ม นะ มาบ มาบ
ว่าไปแล้ว โคนรูปนี้สีน้ำเงินนี่นา เกี่ยวไหมนะ ไม่เจออะไรเลย
พอได้อะพอได้ อร่อย
ไม่เจออะไรเลยว่ะเอาเหรอเดี๋ยวลุงมาดูนี่หน่อย อะไรผมสงสัยอะ
อิ่มพอดี
สงสัยอะไรของแกแชมป์รูป
อิ่มเลย เป็นคนที่แบบว่ากินได้ไม่ค่อยเยอะนะ
เอนจินหรือเปล่าครับ
กินอะไรนิดๆหน่อยก็อิ่มละ
ก็ต้องคิดอะแต่ว่าลุงดูดีๆมันเป็นโทนสีฟ้านะ
เดี๋ยวไว้สักประมาณ6 โมง 1 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะแหมหนูกำลังจะปิดไลฟ์พอดีเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวสักประมาณ6
ขอทดสอบอะไรอย่าง
โมงถึง1 ทุ่มนี่กินหอยแครงด้วยกัน6 โมงถึง1 ทุ่มเดี๋ยวเนี่ยพอดีหนูจะขอตัวไปทำเหลาขาไก่ใส่กุ้งสดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน คืนนี้หนูจะนั่งเล่นกับพวกพี่ไอ้อย่าเอาโทรศัพท์เล่นเดี๋ยวจะไว้ขายของ
ผมขอเช็คอะไรแป๊บนึง
ปิด
สงสัย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พบกันคืนนี้ ต่อระดับเครื่อง